สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาบริการเติมคูปองเกม ROV ในราคาสุดคุ้มอยู่นะครับ ตอนนี้เพจของผมเปิดบริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ พิมพ์ไปใน Facebook ได้เลยนะครับว่า JAY เติมเกมตามนี้เลยนะครับ เพจจริงจะต้องมีรีวิวดีๆ จากลูกค้าแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เข้ามากดไลค์กดติดตามแฟนเพจไว้ด้วย เพราะเราจะมีโปรโมชั่นเติมคูปองเกม ROV และอีเวนต์ต่างๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และติดต่อสั่งซื้อคูปองกับเราได้เลยนะครับดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และลูกค้าทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับแอดมิน SqzX ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ID ROV สุดโหดอีกตัวหนึ่งเลยที่ราคาถูกมาก ID ที่ 948 ในราคา 4,900 บาทครับ กับรหัสที่มี rune เลเวล 3 ทั้งสิ้น 300 ชิ้นครบทั้งเกม ROV พูดง่ายๆ คุณซื้อ ID นี้ไป rune ทั้งเกม ROV มีกี่แบบ ID นี้มีทุกแบบครับ คุณจะได้ไปหมดเลยฮีโร่ 88 สกิน 165 ตัวทั้งหมดจะเป็นของคุณทันที ดังนั้น ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีงบ 4,900 บาท แนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้ข้อมูลตามนี้เลยครับฮีโร่ 88 สกิน 165 และปัจจุบัน Diamond 2 ครับ สถิติเบื้องต้นตามนี้ฮีโร่หลักๆ ที่รหัสนี้นิยมเล่นมีนาคอส คิวเลน มูหลาด ฟลอเรนติโน ซูกา เกรก ไฮยาเตะ เซลฟิต ยอน เอลสุ เอรันดอร์ เรียวมะ และอีกมากมายครับ ส่วนประวัติการเล่นก็มีสกอร์แพ้ชนะทั่วไปตามรูปแบบเกม MOBA เลยครับ ข้อมูลหลักๆ สถิติการเล่นหลักๆ ก็มีสกอร์ MVP Legendary ตามนี้ ส่วนสกอร์การเล่นโหมดจัดอันดับ Grand Battle Hook War Skirmish และโหมดต่างๆ ก็ตามนี้เลยครับ ใครดูไม่ทัน Stop นะครับ โอเค ข้อมูลเบื้องต้นเอาไปเท่านี้พอแล้วกันนะครับ มาดูที่ฮีโร่กันก่อนนะฮะ ฮีโร่ใน ID นี้มีทั้งสิ้น 88 ตัว ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือขาดทั้งเกมแค่ 14 ตัวเท่านั้น ตามนี้เลย 14 ตัวนี้นะครับ นอกนั้นคือมีหมดไม่ว่าจะเป็น Florentino Las นะครับ Omen Volcard Tevanas Larili นะครับนี่นะฮะผม ใครดูไม่ทัน stop นะครับ ผมจะเลื่อนเร็วนิดหนึ่งขึ้นลงให้รอบหนึ่งนะครับ อันนี้ประมาณนี้นี่คือฮีโร่ทั้งหมดที่มีใน ID นี้ครับ ก็ให้คุณผู้ชมสรุปกับตัวเองง่ายๆแล้วกันนะ ว่ามันขาดทั้งเกมแค่ 14 ตัวละครนี้นะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมไปเก็บเหรียญเพิ่มเติมหรือเก็บเงินในเกมเพิ่มเติมซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้ารีบหน่อยก็เติมคูปองไปซื้อได้เลย เรามีบริการเติมคูปองด้วยนะโอเค ประมาณนี้ในด้านของฮีโร่ทั้งหมด 88 ตัว ต่อกันที่สกินทั้ง 165 สกินครับ 165 สกินเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับ ราคาแค่ 4,900 ได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ มาลองดูกันว่าสกิน rare จะมีอะไรบ้างสำหรับสกินทั้งหมดใน ID นี้นับตั้งแต่โตโร่ Officer Heroic ตัวแรกตัวนี้เลยนะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆที่มีคำว่ามีแล้วนี่คือสกินที่มีใน ID นี้ทั้งหมด 165 สกินนะครับมาดูกันเลยครับ มี Legend สกัด skin อารัมไทย Legend ของอาดูอิน Legend ลิโป้ครับ Legend ของเทน Legend ของโอเมนครับ เลื่อนลงมาจะเจอ Legend มาลอดแอสทริดซูกาเวลไฮแล้วก็ Legend ของทาราเรียวมะนะครับ Legend ทาราล่างที่2 Legend เตี๋ยวเซียนครับ Legend ของซิลของฟลอเรนติโนของมูลาดของกาลีของเกรกและก็ของลินดิสครับจัดเต็มมากๆครับ Legend ของซูเปอร์แมนครับยังไม่จบนะครับยังมี Legend ของเซเนียลอินเตอร์สเตลล่าคอนซิล Valor Pass ของซิป Valor Pass skin ต่างๆเลยครับเพียบเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะคิวเลนเซเฟราคริซี่และเซเฟราอีก2ร่างเลยนะฮะมีดาซี่ร่างไฟลาวาสปาวตัวใหม่ล่าสุดด้วยแล้วก็ limited ของฉีนะครับ limited ของร็อกซี่ริกเตอร์ Valor Pass ของแอนเนของเออร์รอลแล้วก็คาเฟนี่คิวเลนลิวเมียนะครับเยอะจริงๆนะครับมี limited ของโอเมก้าด้วยครับรวมถึง skin ระดับ Supreme Cosmos Starfall ของซิลร่างนี้ต้องใช้ลูกแก้วจากลอตเตอรี่ในการปลดล็อกเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมี Supreme ของนาคอสทั้ง2ร่างเลยทั้งร่างที่ต้องใช้ลูกแก้วในการปลดล็อกอ้าวทำไมพันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย สงสัยค้างนะครับผมผมลองคลิกใหม่ ไม่ขึ้นนะครับแต่คุณผู้ชมน่าจะรู้แหละว่า skin ลักษณะไหนถ้าคุณไม่รู้คุณลองเข้าไปในเกม ROV ในมือถือของคุณเองตอนนี้เลยก็ได้แล้วก็ลองดูภาพลักษณ์ skin มันดูนะครับแล้วก็มี Valor Pass skin ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Winter Party ของ L'Oreal และก็ของยอนอีกร่างหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มไปทั้ง2ร่างจากตระกูล Valor Pass เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ยังมี skin limited กับ Valor Pass ต่างๆอีกมากมายไฮยเตพีเตอร์โคนไฮยเตเดอะฟาเทลดูโอนะครับ Supreme ของไอริทั้งไอริ limited ก็มีนะครับ limited ของมูลาดอนุบิสก็มีด้วย Valor Pass skin ต่างๆ limited ของลิเลียนาของอารัม skin Supreme ของกิลดอร์ Valor Pass ของโอเมนของลินดิสรวมถึงครินแนกร่าง Supreme Emerald อันนี้ก็จัดไว้ให้คุณด้วยนะครับชอบเล่นดวงก็จัดไว้แล้วนะฮะวูคอง Supreme Limited Legend Dark Legion ของ Violet นะครับจัดไว้ให้ด้วยนะพร้อมกับ Limited ของ Greg Supreme ของ YO Limited ของ Wukong และ VIP Prime ของ Slim นี่คือทั้งหมด 165 skin และ skin rare 71 ตัวใน ID นี้ครับ คุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยในราคาไม่ถึง 5,000 บาทครับ 4,900 บาทคือจบ ID นี้ไปได้เลย ในด้านของ Hero Skin ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้มาดูที่ข้อดีจริงๆ ข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยของคนที่จะซื้อ ID นี้ไปและคุ้มมากๆเลยนะครับ นั่นคือ rune ครับ rune ใน ID นี้นะครับ พูดง่ายๆเลยครับ ก็คือครบทั้งเกม ROV คุณผู้ชมสังเกตนี่คือบรรดา rune เลเวล 3 ทั้งหมดทุกสีนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดู 10 หมดเลยนะครับ มีอันไหนต่ำกว่า 10 ชี้ให้ผมดูทีนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่มีอันไหนที่ไม่ถึง 10 นะครับ ถึง 10 ทุกอันนะครับ ไม่มีอันไหนต่ำกว่า 10 เลย ดังนั้นชัดเจนนะครับว่ารูนทั้งหมดใน ID นี้มันครบทั้งเกม ROV เกมนี้สร้างมามีรูนกี่แบบ ID นี้มีครบทุกแบบนะครับ คุณสามารถจัดตั้งแต่ 1 ยัน100ได้เลยนะครับ ช่องรูนใน ID นี้ด้วยกันเนี่ยมีทั้งสิ้นสูงถึง 26 ช่องรูนนะครับ ดังนั้นจุใจแน่นอนรูนคุณจะจัดแนวไหนมีให้หมดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณซื้อ ID นี้ไป คุณเอาไปลงแข่งได้เลย พูดง่ายๆ เพราะว่ามันสามารถประยุกต์รูนนู้นรูนนี้มาใช้งานได้หมด เพราะมันมีทุกรูนนะครับอ่ะประมาณนี้นะ นี่คือข้อดีจริงๆที่ผมไม่ต้องพูดเยอะเลย แค่นี้ก็คือจบ ส่วนคลังของรหัสนี้ก็จะมีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin บางส่วนนะครับ รูนบางส่วนที่แสดงผลในคลังของแล้วก็เป็นพวกบัตรชิ้นส่วน skill ต่างๆ บัตรเอฟเฟกจากกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในคลังของ และนี่คือทั้งหมดของ ID ROV ID ที่ 948 ครับ 4,900 บาทกับ ID ที่รูนครบทุกสาย เอากลับบ้านไปได้เลย ไม่ใช่ครบทุกสายดิ ครบทั้งเกม ROV ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจอยากซื้อ ID ROV ตัวที่ 948 ตัวนี้ จัดไปได้เลยในราคา 4,900 บาทนะครับ rank ปัจจุบันก็รีแล้วอยู่ที่ระดับแพลตินัม1ไปเก็บกันต่อครับไม่ยากครับสำหรับลูกค้าทุกท่านฝีมือดีอยู่แล้วนะก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ